สวัสดี มิตรรักแฟนเพลง ทุกๆท่านนะครับ อ้าววันนี้มีรถเข้ามาใหม่ ต้องตื่นเต้นหน่อย นะฮะรถมาใหม่ก็คือวันนี้เพิ่งมาส่งเลยนะครับเพิ่งมาส่งหมาดๆเลยเนาะแล้วก็ ผมก็รื้อออกไปบางส่วนแล้วรื้อของออกไปบ้างแล้วบางส่วน รถคันนี้เนี่ยมาเนี่ยมันจะมีความพิเศษหน่อยนะครับเพราะว่าคนที่เอาเข้ามาให้เนี่ยเจ้าของรถเนี่ยเขาอยากจะยุค แปดสิบ นิดนึง แปดสิบ เจ็ดสิบ อยากจะดิสโก้เล็กๆอะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาทำธีมให้เขาเนาะบรรยากาศก็จะดู colorful หน่อยสนุกสนุกสีหวานหวาน คือผมทำแบบไว้หมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราเปิดให้ดูกันที่สำคัญก็คืออาจจะเหมาะสำหรับคนที่รักหมารักแมวด้วยนะเพราะว่า เขาจะเวลาลูกค้าจะพาไปเที่ยวเนี่ยเขาก็จะพาหมาพาแมวไปด้วย นะครับก็ตอนนี้ดูโล่งๆก่อนก็คือเป็น Toyota Commuter ปี สองพันสิบสอง นะครับก็คืออันนี้เรารื้อออกหมดแล้ว นะครับเห็นโครงสร้างเห็นอะไรหมดแล้ว แล้วทีนี้เนี่ยผมว่าคิดว่ามันน่าจะสนุกพอสมควรเลยเนาะด้วยการให้สีให้อะไรเนี่ย ผมทำไว้คร่าวๆแล้ว <laughs> บอกเลยอย่างมันจริง แล้วเจอกันอย่างมันโอเค ต่อไปเราก็มาคุยในเรื่องของ การออกแบบ นะครับ ทีนี้เราก็เลยวางแผนให้ลูกค้าอารมณ์ของ Image ที่เราดูคร่าวๆไว้ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ใช้สีเนี่ยเป็นตัวช่วยในการทำให้งานเราเนี่ย ดูน่าสนใจขึ้น นะครับโอเคทีนี้มาดูที่แปลนนะครับตัวคันนี้เนี่ยมุมมองจากด้านบนนะครับ ผมแบ่งโซนด้านหน้านี้นะครับเป็นโซนทำ ชุดครัวหรือว่า ชุดเครื่องใช้ที่จะเก็บไว้เก็บของนะครับแล้วก็ส่วนด้านหลังเนี่ยใช้กิจกรรมภายนอกนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเป็นตู้เก็บของสัมภาระหรือว่าคอยเก็บอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าเครื่องใช้ต่างๆแล้วก็ ชุดโซฟาตัวนี้เนี่ย เราก็ยังใช้เป็น โซฟาเบด เพราะนั้นนอนสองคนเนี่ยสบายๆอยู่แล้วความกว้างตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก ในส่วนตรงนี้อยู่ที่ประมาณสักเมตรยี่สิบ ในส่วนที่เวลาที่เราเป็นโซฟาเนี่ย ผมก็ยังแอบใส่ เป็นโต๊ะเขียนหนังสือเล็กๆสักตัวหนึ่ง มาดูทางโซนด้านหน้าก่อน เวลาเราขึ้นจากรถมานะครับ เจอ ถังแช่น้ำแข็ง แล้วก็มีชักโครกเคลื่อนที่สักหนึ่งใบ ทีนี้ด้วยความเป็นชั้นเก็บของเนี่ยทางด้านส่วนของตู้ใบนี้เนี่ยผมคิดว่ามันยังใช้ทางด้านเปิดทางด้านหน้าได้หมายความว่าเราสามารถเก็บของจากทางด้านหน้าเนี้ยเข้าไปได้ นะครับส่วนตู้ด้านสองตัวที่สองเนี่ยรองลงมาเนี่ยมันเริ่มติดด้านข้างโซฟาแล้ว แต่ด้วยการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเนี่ยผมก็ใช้วิธีการโดยที่ว่าเปิดฝาบนเพื่อที่เก็บของจากด้านบนเนี่ยลงไปได้นะครับส่วนตัวพื้นเนี่ยจากอารมณ์ของเดิมของเราเนี่ยจะเป็นอารมณ์ของ พื้นไม้ผมเลยใช้พื้นที่มันเป็นลายตารางหมากรุก ครับอันนี้ก็จะดู อารมณ์ที่มันดูสนุกขึ้นมาอีกเดี๋ยวผมจะให้ดูชุดโซฟาตอนที่มันเปิดนะครับ อ่าทีนี้เราปรับมาเป็นชุดนอนแล้ว เห็นไหมครับเบาะด้านหลังนี้ก็จะไปพิงกับท็อปด้านหลัง นะครับซึ่งเราวางแผนไว้ที่แรกก็อยู่ที่ห้าสิบเซนเนาะ มาต่อไปก็เป็นที่โซฟา ชุดนอนชุดนั่งนะครับอยู่ที่เจ็ดสิบเซนแล้วก็จะดึงอีกประมาณสักหกสิบห้าเซนทีนี้พื้นที่ก็อยู่พอแล้วสำหรับพี่ผู้ชายที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับสามารถนอนได้สบายๆสองคน
มันออกมาได้ทั้งแผงมันขยับได้ แต่มันจะไม่ได้ซ่อนสาย
อ่า
ทีนี้เราคุยกันทีแรกคือเราจะซ่อนสาย
ใช่
แต่ถ้าซ่อนสายเนี่ยมีปัญหาเวลาล้างก็ลำบากเลยนะ
เอาเหลี่ยมนี้นะ
ได้หมด
เนี่ยเหลี่ยมเนี่ยไปนี่ก็นี่ก็นี่ก็ตรงอย่างเงี้ย
เอ๊หรือว่า
ไม้กระดานเนี้ยสี่สิบที่พี่นอมทำไว้
อืม
มันก็จะลอยอยู่ระดับนี้
อืม
อืมเพราะแอร์บ้านทั้งหมดเป็นกำแพง บ้านมันไม่มีการเจาะหลัง แอร์บ้านจะมีการเจาะแต่ด้านข้าง
เอาไม่เอาไม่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 แก้แล้วแต่ว่าประเด็นคือ
เออ เออเสริมนี้ได้
ไม่ผมกำลังจะบอกว่าถ้ามันมุ้งจีบมันต้องมีรางล่างไงแต่ว่าไอ้ตู้นี้เราจะเปิดได้ไม่ใช่เหรอ
อ่า
มันก็วางไม่ได้นะ
ไม่เวลาเขารูดถึงจะเปิด
ไม่เดี๋ยวเอาไม่ต้องละ
อ่า
พี่จกขอบของพี่ไว้อะแล้วเดี๋ยวผมเอามุ้งมุ้งเย็บอะใส่เอา ที่มันดึงรูดกลางเหมือนเต็นท์อะ
อ่า อ่า
แล้วมันจะเท่ากันได้ไงแล้วถ้าเราบากออกอย่างเงี้ย
ก็มาลงทั้งแผ่นนะ
เฮ้ยไม่เอาเครื่องใสลงเลยไม่ได้เหรอเนี่ย
ไม่ได้มีแล้ว นี่ สมัยก่อนนี่ตรงนี้ต้องเท่ากันเป๊ะโอ้ เขาใช้ขอลากเอา ขอลากตรงนี้เขาก็มองมองที่ขอ
อ่านอะไรเยอะ
อืม
แต่เด็กสมัยนี้มันไม่ทำกันแล้ว
ผมใช้แค่
โบราณมันละเอียดมาก
พื้นเดียวเลย
อืม
พอแล้วนะที่อ่ะ
แต่แล้วสรุปแล้วคืออันนี้เป็นวิธีใหม่หรือวิธีโบราณ
ไหนอะ
อันเนี้ย
หน้าบ้านหน้าบ้านเลยผมเอาแผ่นใหญ่
ที่โบราณเขาใช้ใช้สิ่วเจาะสมัยก่อน
อืม ทุกวัน
เด็กรุ่นใหม่มาบอกสิ่วมันคมนะไม่เชื่อไม่เชื่อ แป๊บเดียวไปโรงพยาบาลเลยห้าหกเข็มโดน โอ้ยเดี๋ยวนี้มันไม่รับกันนะที่เดี๋ยวนี้มัน มันก็ใช้กันไปอย่างนั้นแหละ สภาพ
ตอนนี้รถเราเนี่ยทำได้ครึ่งทางแล้วเรามาดูกันก่อนก่อนที่จะจะส่งงานเนี่ยว่ามันประมาณไหนเนาะอย่างที่บอกอ่ะเดี๋ยวมาดูของผม ตอนนี้เราเราได้ติดลามิเนตหมดแล้วลามิเนตก็คือแผ่นปิดผิวอะเนาะ เห็นไหมฮะ มีทั้งสีแดงสีน้ำเงินสีเขียวสีชมพู เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวออกมาเนี่ยน่าจะเห็นแล้วว่าแปลนจากคราวที่แล้วว่าเป็นประมาณไหน นะครับ ตอนนี้เราขึ้นเคาน์เตอร์เสร็จหมดแล้วแล้วก็ เคาน์เตอร์ตรงเนี้ยมันเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วโซฟาเราหุ้มหนังเสร็จหมดแล้วล่ะเดี๋ยวเราเหลือยกมาวางให้เฉยเองตอนนี้นะครับแต่นี้ขอเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงนะครับสายฟงสายไฟเราเดินไว้ครบหมดแล้ว ทีนี้คือ หลักการนี่คือนี่คือเริ่มเก็บงานสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่ามันเริ่มเสร็จหมดแล้ว เนาะจากของเดิมนะเคาน์เตอร์ที่เห็นเป็นกล่องๆเนาะเราก็มาทำเป็นสีน้ำเงินซะ เว้นร่องแล้วก็เดี๋ยวเก็บสีกันอีกทีนึง นะครับชั้นวางของมีตู้เก็บของเล็กๆข้างบน นะครับแล้วก็มีชุดตู้ด้านหน้า อารมณ์จะประมาณนี้เลยแต่ทีนี้เนี่ยไอตัวตัวนี้เรายกพื้นขึ้นมานิดนึงเพราะว่าเราอยากได้โซฟาที่มันกว้าง ขึ้นมาแล้วก็ด้านล่างนะให้มันเป็นหลุม คือเราวางแผนว่าอย่างที่บอกว่าลูกค้าเนี่ยแกจะพาแมวไปด้วยพาน้องหมาไปด้วย นะครับแอร์เออติดอยู่แล้วลอง test หมดแล้วใช้ได้ทุกอย่างระบบไฟ test หมดใช้ได้หมดแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวเราเพื่อนๆลองตามไปกันดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวว่า จะเป็นยังไงต่อพอเสร็จแล้วจะเป็นยังไงแต่ให้เห็นก่อนคร่าวๆว่าประมาณไหน แล่นฮะตัวนี้เราก็ใช้เปลี่ยนไปถ้าของเดิมเราจะเป็นลามิเนตลายไม้บ้างอะไรบ้างแต่ผมเมื่อส่วนตัวเป็นคนที่ชอบ top ที่มันเป็นลายหินแบบนี้มากผมก็เลยใส่แบบเพราะว่าแล้วมันก็เข้ากับงานเราด้วย นะครับ อันนี้เริ่มละทุกอย่างมีตู้นี้ไว้ใส่ตู้เย็นอันนู้นเดี๋ยวไว้ใส่ ชักโครกเคลื่อนที่นะครับพวก พวกโต๊ะทำงานเล็กๆเวลานั่งบนโซฟาเผื่อแกนั่งทำงานได้เล็กๆน้อยๆอันนี้ช่องเก็บของข้างใน ที่จะใส่แบตเตอรี่นะที่วางแผนไว้ เก็บของถือว่าโอเคแล้ว ผมลองเช็คหมดแล้วโอเค ทีนี้ชุดโซฟาเนี่ยตอนนี้มันจะได้ประมาณสักเมตรหนึ่ง นะครับนอนสองคนสบายแล้วแต่ทีนี้ตู้ข้างเนี้ยเราก็ไว้เก็บของอยู่แล้วแต่ว่าด้วยความที่เป็นตู้เก็บของเนี่ยผมก็เลยเอา ชุดเนี้ยเพื่อเพิ่มขยายโซฟากลางได้อีกตั้งยี่สิบเซนเพราะฉะนั้นตัวนี้จะกลายเป็นเมตรสามสิบโอ้โหสองคนนี่สบายๆเลย
ถึงจะถาม
ไปลองเลยเร็ว
อ่ะมายาจะขึ้นไปดู อ่ะมายาขึ้นไปดู
เออ
นั่งสวยๆก่อนมายานั่งก่อนลูก สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะยัง
เออ
โอ้โห ชอบเปล่ามายาชอบเปล่าลูกชอบเปล่าชอบเปล่า ชอบไหม